One, two, three, come on!
Come on, come on.
ครับผมวันนี้เรามาอยู่กันที่แสมสารนะครับสัตหีบ วันนี้ลงเรือมานะครับ ตอนนี้ช่วงเวลาเย็นนะ เดี๋ยวเรากำลังจะไปเข้าที่หมายหมึกก่อนนะ หาเหยื่อก่อน อันนี้ก็ระหว่างที่ออกเดินทางเตรียมเซตอุปกรณ์กันนะครับก็ คนนี้ก็อาเจนครับ เตรียมผูกเบ็ดนะ เซตอุปกรณ์ อันนี้น้องซอส ครับส่วนนี้พี่เก๋า โอเค ไต่ก็จะพาเราไปเข้าหมายนะครับคิดว่าน่าจะถึงประมาณช่วง1 ทุ่ม แล้วเราก็ไต่ก็จะเปิดไฟให้เราตกหมึกกันก่อนหาเหยื่อนะ ในกรณีที่ตกไม่ได้เลยก็ไต่ก็จะครอบหมึกให้เรานะครับ สำหรับอันนี้เป็นคลิปแรกของพวกเรานะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณครับ เอาละครับคุณผู้ชม เข้าหมายมาถึงก็ตกหมึกทำเหยื่อนะนี่ตีปลาไว้ สุดท้ายได้แล้วครับไม้หนึ่งครับ นับหนึ่งกันไปตัวแรกนะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าเป็นปลาอะไรครับผม
ปลาอะไรวะเนี่ย
โอ้ระวังนะ ปลาอะไรนะครับโปรซอส นวลจันทร์นะครับ รอเลยนะครับตัวแรกสำหรับปลานวลจันทร์
ข้าวกับข้าว
ลีซีลีซี เอาละครับคุณผู้ชมค่ำคืนนี้เราคงไม่อดตายแล้วนะครับ ได้ปลามาแล้วนะครับ ตอนนี้น่าจะเป็นกับข้าวของคืนนี้แน่นอนครับผม
อันนี้ไซส์โลป่ะครับ
ไซโลไซโล
ไซส์โลนะปลาจานนะ
จาน
ปลาจานปลาจาน ล่อหมึกไปทั้งตัวเลย
เกี่ยวไว้เลย
ยังไม่ได้เกี่ยวเลยลุงยังไม่เข้ามาให้เกี่ยวเลย
เอาหมอจุ่มน้ำก่อน จุ่มน้ำไว้ก่อนจุ่มไว้เลยผมลากมา
ฮะ
เฮ้ยลุงผมก็เกี่ยวได้ทีเด็กๆแบบนี้เกี่ยวให้ลุงดูหน่อย
สองทีแล้วนะ
ยังไม่ได้เกี่ยวเลยลุง
นาทีน่ะ สามที
ทีแรกไม่ได้เกี่ยวเพิ่งเกี่ยวทีเนี้ย
ครับผมต้อนรับเช้าวันใหม่ที่สวยงามนะครับ เปิดไม้แรกก็อินทรี
เอาหลุดแล้ว
ไม่ต้องโทษหลุดพอดีอ่ะเจ๊
สวยๆครับ ตัวนี้ไซส์นี้มี10ครับ
อย่างรอนะ
หลุดพอดีอ่ะ
เบ็ดไม่ต้องปลด สายลงต่อไม่ได้แล้วต้องเปลี่ยน
เจ๊วาง ตรี
ไหนขอดูหน้าโปรหน่อย
อย่าเพิ่งอ้าวไอ้คันนี้ไม่เอาขึ้นเดี๋ยวก็เวนอ่ะ
ผมเลี้ยงไว้ก่อนลุง ปั่นก่อน คันในซอสอยู่ปะ
พี่อันลากคันพี่เอกไปเสียบมือแป๊บ
อุ้ย
ป่วนอยู่นะ
เข้ามาแล้ว
ปั่นขึ้นมาหน่อย
ใกล้เข้ามาแล้ว
เนี่ยเล่นอยู่ อย่าให้มันเข้ากองนะไปนู่นกองนะเนี่ย
จริงๆอัดนานกว่านี้นะ
ไปมันดากลางเรือ
แต่นี้
ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่
กะถ่ายว่าตอนใกล้ขึ้นมาเฉย
ตัวนี้ใหญ่แน่ๆ
นี่ กะว่าใกล้จะขึ้นมาแล้วล่อไปเกือบ2 นาทีนะ
ยังทีใช้เวลา
ค่อยๆ
มาละหัวมาละ
ใจเย็นๆ
มาแล้วมาแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วจับตะกั่วได้แล้ว
รอสายซอสต้องอยู่ดี
เข้าใต้ท้องเรืองัดออกไว้งัดออกไว้
ยัง
ไปแล้วมุดใต้ท้อง
เดี๋ยวเข้าไปจับ
อยู่ใต้ท้องเรือ
มานี่เดี๋ยวมานี่ละ พอออกมันออกแล้วก็เดี๋ยว
เห็นเงายังเห็นเงายัง
ยังไม่ขึ้นมาเลย
ตัวนี้กินเรือ
ดูแล้ว ระวัง
โปรกำลังเล่นอยู่นะนี่โปรกำลังเล่นอยู่นะ
มันกดปุ๊บไปโดนหินนี่ เออเนี่ยแล้วอยู่นี่
อยากเห็นตัวเหมือนกันนะ จะเกี่ยวละจะเกี่ยวละ
เฮ้ยเอาสายใครมาด้วยนี่วะ
เฮ้ยปล่อยสายไอ้คู่ออกมาหน่อยปล่อยสายไอ้คู่หน่อย ปล่อยพันอยู่
ปล่อยเลยปล่อยปล่อย ปล่อยไหลก่อน
ฟับ
อ้อมมาอ้อม
อยู่หมัดทีเดียว
เลยสาย
ได้ตัวแล้วไม่เป็นไรได้ตัวแล้ว
ได้ตัวแล้วครับสุดยอด สัมภาษณ์โปรหน่อยเป็นไงบ้างครับ สุดติ่ง
เล็กกว่า
หน้าเรือ
แม่บอกแล้วเพลงสามเพลง ปลาแดก คุณเจมส์ศักดิ์
ขึ้นมายังข่าวไหม
ไม่เห็นอะไรเลยไอ้โซ่ไอ้หัวเสี้ยมอ่ะ
เฮ้ยไอ้นี่โฉม
เสียมอีกแล้วเหรอ
เสียมหัวเสียม
เฮ้ยทีเด็ดมาอีกแล้วว่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่เอาอะไรไม่เป็ดแล้วนะ
เฮ้ยตัวนี้ประมาณ
ไม่ใช่
ไซส์ที่ไต่เจอป่ะวะ
ปิง
ต้องเกี่ยวคอ
โตด้วย
ไซส์เดิมป่ะวะเฮ้ยอะไรว่ายเข้ามาวะเนี่ย
เจ็ดอะเจ็ดเจ็ด เจ็ด แก้ว
อุ้ยไซส์ใหญ่เว้ย
ไอ้ เล็กกว่านี้ไซส์สอง เฮ้ย
โอ้ยของ
สายเหินปะ กินข้างเรือ
นอนหน้าเรือ
แล้วแกไปไหนเลยหายเลยหาย
แล้วก็นี่พี่
อะไรอะเห็นตัวเนี้ย
ยัง
สายลอยอีกทีแล้ว สายเหินเรือ
เจอ
ช่อนเหรอ ช่อนก็ช่อน ช่อนเว้ยพี่เอกเว้ย ช่อนเว้ยพี่เอกเว้ย ช่อน
รอดเหรอ
ร้อย
วี่ไปกระเด็นเลยอะ
อุ้ย
เรียบร้อยบึ๋ง
ไม่หนักนะ
ไปแล้วครับ เป็นไงโป
ห่วยเลยวะเนี่ย
ไหนดิ
ฟังเสียงนี่ดูไฟ ฟังเสียงนี่ ปึ้ง
หรือเปล่าไม่รู้ใจ
ไม่รู้หรอหรือเปล่านะ
เฮ้ยกูโดนทั่วเลยเว้ยท้ายลำเหนือเราลำคันเดียวยังไม่ได้ทำงานเลย
อย่าคุยอย่าคุย
ผมไม่ได้คุยเลยลุงพันผมดูดบุหรี่อยู่นี่
จะหาบุหรี่ดูสักมวนเนี่ย
มาเอาเลยลุง หมึกเป็นเหรอ หมึกตายหมึกเป็น หมึกเป็นไม่โฉมอ่ะตื้อๆไม่วิ่งแล้ว
อ้าวเรียบร้อย ไหนขอดูหน้าหน่อย
ขาดตัวขาด
เหี้ยจริง
ขมับเลยครับ
ชีวิตกูจะโดน
ขมับเลยครับ
แต่ไหลหรือไงวะ
ตัวอะไร
ไหล มอลลี่
โอเคอย่างเงี้ยไม่อยู่ไม่หลุดหรอก
อยู่ดิเฮ้ยใครเอาครีมไปไหนวะ
ไงอ่ะ อุ้ย ตัดทิ้งอย่างเดียวเหรอ
ตัดสิครับ มอลลี่
กี่ตัวแล้ววันนี้กี่ตัวแล้ว <laughs> ของดีจากทะเล ทำอะไรไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เลย จับมันม้วนวุบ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 ขึ้นมาเลย
โดนพี่ไหลอีกแล้วนะ2ตัวแล้ววันนี้ เอาอะไร
โฉม
ตัวอะไร
โฉม โฉม
เล็กกว่าตัวนั้นหน่อย นี่ก็เอาแล้ว
อืม ปลาสามปลาสี่ปลาห้างั้นเลย
ปลาสีแล้ว
อืม
โอ้ยไม่เล็กแล้ว
สวยสวย ไม่เล็กหรอก
ไม่เลยหลักสนิท กลัวเสียง กูว่ามึงไม่
นึกว่าแกเหรอ
<laughs>
ใครมันจะดึงได้เบ็ดยาวขนาดนั้นเนาะ
ไม่ใช่ นึกว่าเสียงไอ้นี่
สนั่นหวั่นไหวขนาดนี้ร้องเอ้
ไอ้เนี่ย
ดึงคันไหนอะหัวเรืออีกคันหนึ่งมันใบ
ปลาสี่ปลาสี่
ใช่เนี่ยเสียงไอ้เนี่ยมันเบียด
เสียงแอดเหรอ